อยู่กับ True เลือกได้ตามใจ
อยู่กับ True เลือกได้ตามใจ you
you
เรื่อง YOU Club แล้วก็ My Plan เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เป็นปรากฏการณ์มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน เอาลูกค้าเป็นที่ตั้งนะครับ เอาความเข้าใจลูกค้านะครับเป็นตัวไกด์นะครับวิธีที่เรากำลังจะเดินไป และที่สำคัญที่สุดอยากให้คนไทยมีรอยยิ้ม
สำหรับผมเป็นวัยรุ่น Gen Z ใช่ไหมชอบในสิ่งที่เราสามารถเลือกเองได้ True เรามีบริการ ห้าจี My Plan จะเน้นเน็ตครับ แล้วก็โทรบ้างเล็กน้อย อยากดูซีรีส์ครับ
ผมชอบเล่นเกมครับช่วงนี้ ชอบอะไรที่เราสามารถมีตัวเลือกได้ครับ
ยูอยากเป็นอะไร
เดี๋ยว True จัดให้มาสมัครเข้า YOU Club
รักเธอ